คุณเกิดปีวอกหรือเปล่า มาดูกันว่าคุณเป็นคนแบบไหน แล้วปีนี้ดวงของคุณเป็นยังไง ไปดูกันเลย คนเกิดปีวอกเป็นคนฉลาด ไหวพริบดี และมีเสน่ห์แพรวๆ คุณเป็นนักแก้ปัญหาตัวฉกาจ และมักมีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ แต่บางครั้งอาจขี้เบื่อ และใจร้อนนิดๆ ดวงชะตาปีนี้ คนปีวอกจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ด้านโชคลาภ การเงินดี มีลาภลอย แต่ต้องระวังการใช้จ่าย ด้านความรัก เสน่ห์แรง มีคนเข้าหาเยอะ แต่ต้องเลือกให้ดี ด้านการงาน งานรุ่ง เหมาะกับงานที่ต้องใช้ไอเดีย และการติดต่อสื่อสาร อัญมณีเสริมดวง อยากเสริมพลังให้เฮง ต้องมีอัญมณีเหล่านี้ ซิทริน ช่วยเสริมความมั่นใจ และดึงดูดโชคลาภ บุษราคัม เพิ่มพลังความคิดสร้างสรรค์ และเสริมเสน่ห์ เป็นยังไงบ้าง ตรงกับตัวคุณไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามเพื่อดูปีนักษัตรอื่นๆด้วยนะ